ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนหยวนต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่10มกราคม68ลาวพัฒนาออก081 393ครับเลขล่างก็ออก13เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหยวนงวดที่ผ่านมาก็ หลุดได้อพี่น้อง นะครับ เห็นบ่ครับวันศุกร์ที่10มกราคม2568ลาวพัฒนาเซียนหยวนบนล่างวิ่งรูด8กับ1 8กับ1กับมา1เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจับคู่หลุดได้พี่น้อง14 15 17ออก13นะครับ ส่วน9 94ใกล้เคียง94 <laughs> เอาหลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากัน มีเข้ามีหลุดบ่ว่าครูบาอาจารย์ใดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอามื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกนะครับ
แม่
ชัดๆก็หลังป้า ไปตั้งกิ่งไก่หินไปส่งสารใหม่ ตาออกแล้ว
ผู้ใดอยาก
แม่เพิ่นบ่สบายเนาะไอ้แม่เนาะ
ครับลาวพัฒนาเซียนหยวนเนาะพี่น้องเนาะ
เอิ้นเขามาเล่นแบดนำอะไรเขาเมียก็สิอาบน้ำมา
บนล่างพี่น้อง
ถึงพวกเด็กสีพวกเด็กสบาย อิหยังหลานนี่ความกู
กับ2กับ9พี่น้อง
มันก็ฮ้อนมือวนคน หิว
ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ
นอนแล้วก็หากนอนแล้วก็หาก
1 2 1 4 2 4นะครับ 8 2 8 6 9 2 9 3 9 6 9 7 8 5พี่น้อง10พอดี <laughs> แต่ว่าอาจารย์ก็มีเนียนอยู่พี่น้องเนาะ
แม่ตายจากไปแม่
ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้อง
เห็นบอกหาไปกินเที่ยงไปกินเนี่ยหาสอง
1 2 2 4
ไปกินอะไร
8 6 9 6 9 7พี่น้องเน้นหาชุดหาหาง
ดอกนี้กับดอกนี้ก็มี
<laughs> ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
คือเป็นนางอยู่ทั้ง
เอามักสอบตัวเล็กก็จะลืมกลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ครับวันจันทร์ที่ 13 มกราคม 2568นะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งลูด2กับ9ครับ10คู่10หางพอดีพี่น้อง 12 14 24
เพิ่นลูก เพิ่น
82 86 92 93 8 96 97 85นะพี่น้อง93บอกแล้วนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ้งนะพี่น้องเนอะอาจารย์ส่งมาให้
วันนี้
ครับลาววันจันทร์พี่น้อง ครับวิ่ง2กับ9ข้างล่างพี่น้อง2กับ9ครับมี12 14 24 82 86 92 93 96 97 85นะครับ ครับเน้นก็คือวงกลมไว้นะพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ
มามันขึ้น
เอาอย่าลืมพี่น้องมักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ขอให้เข้าขอให้แตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมได้พี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ <coughs> ให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม